มาทำไมเนี่ยเอาคนไทยเอามาทำไมเนี่ยแจกไพ่ก็ไม่เป็น
เป็นเออ
เขาเล่นเกมอะไรกันไปบ้านเขา
นี่มันเกมลุงอ่ะลูกอ่ะจับเล่นเกมนี่จับ
พ่อแม่ลูกเขาเล่นเกมกันไปดีกว่า
แล้วเขาก็เลยเล่นด้วย
เฮ้ย
ชวน
ละเมียดละไม
สาวเล่นเกม
ครับ
แจ็คเขาเล่าไปสามถ้วยนะกูเพิ่ง
มันเป็นร้านร้านร้านอาหารไทย
เริ่ม
สไตล์แจ๊สอ่ะสไตล์แจ๊สเหมือนแถวทองหล่อเออทิปดี
ที่บ้านที่
ทิปดีทิปดี
แล้วเดี๋ยวนี้มัน
วันละสามร้อย
หอมหอม
แบบว่า
วันละสามร้อยเหรียญ
ใช่
การรอคอย
ห้าโมงเย็นเที่ยงคืนอ่ะมันเป็นร้านดนตรีแจ๊สอะไรพวกเนี้ยเป็นโฮสนะ ไม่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 ชอบเลยอ่ะเนี่ยเขามา
ไม่มีใครให้เลย
เลย เอาไหวไปเลย
เฮ้ยตัวอะไรวะนั่นน่ะ ตัวอะไรวะนั่นน่ะ
สองสาม เอาสาธิตมาละ
น้ำเงินและขาวคือดาวสวรรค์ เป็นสีสำคัญของเซนต์คาเบรียล เป็นตราดวงใจธงชัยวิเชียรให้เรานักเรียนหวังทำความดี น้ำเงินและขาวคือดาวสวรรค์ เราจะรักกันตลอดชีวิต จะอยู่ที่ไหนภูมิใจชูสี รักสามัคคีก็มีคลับลา เรานักเรียนไทยมีใจไพศาลเรื่องเรื่องชื่นบานประกอบความเพียร รวมสามัคคีเถิดสี โรงเรียนคือเส้นคาเรียนให้คงยืนยาวเราจงกลมเกลียวใจเดียวทำดี ชอบชมสีน้ำเงินและขาวให้โรงเรียนเส้นดูเด่น
มาแล้ว
เคยมีเคยมีตำนานยืดยาว สร้างฝัน
ถ่ายคนลิปซิงค์ด้วยถ่ายคนลิปซิงค์ด้วย
ยาวน้องใส่สาวขาว
ต้องให้เขาลือสมชื่อชาติชาย เกียรติเราขนอมบิยอมสลาย ตลอดวันตายเขากับน้ำเงิน มันรักชื่อเสียงอย่าเอียงไปไหน
เล่นบอล
แสดงน้ำใจบอกใครล่วงเกิน รักพวกรักพ้องเราต้องสรรเสริญ เขากับน้ำเงินน้ำใจดี งาม เรานักเรียนไทยมีใจไพศาลเพื่อเรื่องชื่อบานประกอบความเพียร รวมสามัคคี
ทวนหน่อยนิดทวนหน่อย ทวนเมนูหน่อย ไปเลย ไม่ต้องทวนหรอกไปเลย ไปเลย
หน้าผมนี่เป็นคลองบางปู เป็นปูที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย ถ้าใครไม่ลองทานจะเสียใจ เพราะคลองนี้เป็นคลองน้ำเค็ม
ใจสูงสมงามสมศรีบวร นับศาสนาครูบาอาจารย์ ประเทศทิศทานบิดามารดอน รักเพื่อนชาวไทยใจจงสม
ความเพียร สามัคคี สี่โรงเรียน ห้าเรียนให้คงยืนยาว เรา ใจเราทำดี
สีน้ำเงินและขาว ไม่ร้องเส้นดูเด่น ดับไว้ชีวิตชาวเซนต์คาเบรียล
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท โอโนชยามะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
เนี่ยมีถามพี่กินได้ยัง
กินไหม
เมื่อกี้น้องใครอ่ะจะทานไอ้
ไอ้พี่
อ่าเราบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก็เลยก็เลยทานให้ขึ้นมาเข้ามาไปอ๋อ
ระวังหน่อย
แป๊บนึง
ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมนพายุฝนอยู่บนฟากฟ้า
Para bailar la bamba, se necesito una poca de gracia.
I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind.
Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight. Show me.
Every breath you take, every move you make, every bound you break, every step you take, I'll be watching.
Is this burning an eternal flame?
Close your eyes, give me your hand, darling. Do you feel my heart beating?
Do you understand?
Do you feel the same?
คนเดียวอ่ะ เจอกันด้วยครับ